Puradak ไก่ทอดเกาหลีเพิ่งเปิดสาขาแรกในไทยเลย อันนี้นะฮะเป็นแบบสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ หนังคือกรอบมากแล้วข้างในคือเนื้อฉ่ำมากดูดิ อืมอืม สูตรพิเศษของทางร้านแล้วก็ใส่ถั่วลิสงมาด้วยเพิ่มความกรุบกรอบนะฮะ อืม มันเคลือบแบบตัวไก่ได้ดีมากอ่ะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับวันนี้นะครับบอลจะพาทุกคนนะครับมากินไก่ทอดเกาหลีร้านเขานะครับเพิ่งเปิดสาขาแรกในไทยเลยบอลเชื่อว่าบอลนะฮะน่าจะเป็นคนแรกที่ได้กินเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เค็มเกินไปปะ
โอ้เยี่ยม
ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าร้านเขาเนี่ยดังจริงหรือเปล่าที่เกาหลีเดี๋ยวลองเช็คในนี่ดูดีกว่า Naver Map ร้านเขาชื่อว่า Puradak มาเดี๋ยวลอง search ดูนะครับ Puradak โซนะครับนี่ลอง search ดู อู้ เขาดังจริงเนี่ยเดี๋ยวมาลองวันนี้วันแรกเลยแล้วกันไก่เขาดูฉ่ำแล้วก็น่ากินมากแบบดูรีวิวมาเนาะร้านเขานะครับเพิ่งเปิดที่บรรทัดทองเลยทุกคนไป ตอนนี้นะครับบอลก็ถึงหน้าร้าน Puradak แล้วนะครับนี่ใครรู้จักสวนร้อยปีบ้าง
ครับผม
นี่สวนร้อยปีอยู่ตรงข้ามนะครับก็คือแค่ข้ามถนนมาฝั่งนี้เลยใครที่แบบขับรถมาก็จอดง่ายเลยนะตรงนี้
ใช่
ไปเดี๋ยวเข้าร้านกันเลยครับ ร้านเขาก็จะเป็น feel แบบธีมแบบค่อนข้างสีดำสลับขาวเนอะใครที่แบบมาอยากถ่ายรูปชิคๆหรืออะไรเงี้ยก็เน้นให้แต่งตัวสไตล์แบบมินิมอลเนอะแบบออก earth tone หรือว่าขาวดำ safe สุดหรือดำล้วนก็ได้ all black ได้หมดเลยซึ่งการสั่งอาหารร้าน
อืม
Puradak นะครับต้องสั่งผ่านเครื่อง kiosk นี่นะครับนี่ไฮโซมากกดเพื่อสั่งอาหารนี่ สั่งในร้านหรือทานกลับก็สามารถสั่งได้อันนี้เรามาสามคน ยืนยันโต๊ะเบอร์อะไรนี่ปะยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
กดที่นี่ครับ
อ๋อ ยืนยัน เมนูนะคะเขาก็จะแยกให้หมดเลยไก่ Puradak นะครับแล้วก็เป็นชุด combo ของทานเล่นแซนด์วิชข้าวหรือเครื่องเคียงแล้วก็เครื่องดื่มนะครับทุกคนนี่ไก่ก็จะมีให้เลือกสามแบบนะฮะนี่เป็นน่องไก่ปีกไก่แล้วก็ไก่ไร้กระดูกโอ้อันนี้ชอบมากเพราะว่าเราไม่ต้องแทะไม่ต้องอะไรเลยแต่พี่ชอบปีกปะ หรือว่าน่อง คนที่ชอบแทะแบบกระดูกอะไรเงี้ยนี่ไม่ชอบชอบแบบกินง่ายไงเดี๋ยวเราขอตัวไปสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกทุกคนว่าสั่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เลือกได้อีกอ๋อที่นี่มีแบบน้ำน้ำชงด้วยทุกคนน้ำซองน้ำซองไม่ใช่น้ำซองเออเนี่ยแบบไอซ์ทีพีชน่ากินว่ะ มาเดี๋ยวบอลจะอธิบายขั้นตอนการสั่งคร่าวๆให้ฟังนะครับ อย่างนี้เลย step แรกเนี่ยเลือกชิ้นส่วนไก่ก่อนว่าจะเอาแบบไหนนะครับ แบบปีกแบบน่องแบบสะโพกไร้กระดูกนะครับ step ที่สองนะครับเลือกขนาด S M L X L นะฮะก็คือจะต่างกันไป อันนี้ได้ สาม ชิ้นเป็น หก ชิ้น เก้า ชิ้น หรือว่า สิบสอง ชิ้น สิบหก ชิ้น ขั้นตอนที่สามนะครับเลือกซอสนะครับ อันนี้เป็น original เลยเป็นไก่ทอดพูราดักนะครับ น่าจะไม่ใส่ซอสอะไรเลยเออแล้วก็อันนี้เป็น black aglio นะครับ แล้วก็อันนี้ chili mayonnaise corn so amazing Marlboro นะฮะ แล้วก็ sweet and spicy ใครชอบแบบไหนก็คือเลือกได้หมดเลย แต่ว่าเป็นซอสที่แบบเราไม่ได้เจอทั่วไปเนอะ
ใช่ใช่
ตามปกติก็จะมีแค่แบบซอสเผ็ดอ่าซอสแบบเดี๋ยวโคชูจังเหมือนตรงนี้นะฮะจะไม่มี
อ่า
step ที่สี่เนอะแต่ว่าตอนที่เรากดในเครื่อง kiosk มันจะให้เลือกแบบเอ่อ dish side หรือว่าแบบเมนูทานเล่นต่อเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟราย corn dog corn amazing อะไรเงี้ยมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยอืมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าบอลสั่งอะไรมาบ้างบอกแน่เลยว่าเต็มโต๊ะแน่นอน นี่นะอย่างกับ production คือเราสั่งมานะครับเป็นน้ำซองที่เขาฮิตฮิตในเกาหลีอะเคยกินกันไหม
เปลี่ยนอันนี้เขาบอกดี
อ่ะได้ค่ะได้ใช่เปล่า
พออันนี้ดีกว่าวันเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนเหมือนกัน
ตอนนี้ละกันเป็นชาพีช
เป็น product of Korea เลยฮะ อันนี้บอลสั่งมาเป็น Ice Tea Peach นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่เป็น Ice Age Pomegranate นะฮะ เป็นน่าเป็นน้ำทับทิมอืม
ทับทิม
Americano Black นะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้น่ากินอยู่เป็น Coffee Hazelnut เอ๊ะ น่าลองนะอุ้ยกลิ่นหอมมากเลยทุกคนนี่ สดชื่น
สีดูน่ากินอยู่นะ
อืม ใช่ ดูดีนะ อืม กลิ่นพีชคือชัดมาก หวานอมเปรี้ยว ถ้าใส่เมกาโน่นะแจ่มอยู่แล้ว
อ่ะเติมหน่อยนิดนึง
พอดีเลยอ่ะ จริงๆ มาแล้วครับทุกคนน่ากินมากนะฮะ นี่ขูสั่งมาครบทุกซอสเลย ให้ทุกคนเห็นเลยว่าแบบ เออ มีรสชาติอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้างนะครับ นี่คือสั่งมาหมดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสะโพกนะครับที่ไม่มีกระดูกนะฮะ หรือว่าเรียกว่า boneless นะครับ แล้วก็ปีก หก รสชาติ แล้วก็มีข้าวผัดกิมจินะครับ แล้วก็อันนี้อีกนะฮะเป็น corn so fry นะครับ แล้วก็มีไอแซนด์วิชอันนี้นะครับที่ชื่อว่ามาบูโรแซนด์วิชนะฮะเขามีอุปกรณ์ให้นะฮะ เราก็สามารถที่จะดึงตรงนี้ออกมา โต๊ะมีให้หมดเลย นี่ถุงมือมือจะได้ไม่เลอะนะครับ แล้วก็ช้อนส้อมอยู่ตรงนี้หมดเลย เอาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเป็นมาบูโรนะครับ สั่งมาเป็นน่องไก่มาบูโรนะครับนี่มันก็จะมีสีแบบส้มๆ ดูเผ็ดๆหน่อยนึกออกไหมมาเนี่ยภาษาเกาหลีแปลว่ากระเทียมนะครับ blue แปลว่าแบบเผ็ดร้อนไม่ใช่สีฟ้านะทุกคน blue
เอาเหรอบูภาษาเกาหลี
มาบูโรเออเป็นภาษาเกาหลีแปลว่าเผ็ดร้อนกลายเป็นแบบไก่ที่มีกระเทียมแล้วก็เผ็ดร้อนอ่า อืม ฉ่ำข้างในมากแล้วก็ข้างนอกค่อนข้างกรอบนะทุกคนอืม อืมเนื้อข้างใน ฉ่ำมาก เนี่ย รสชาติมันจะให้ความแบบหวานเบาๆอมเผ็ดปลายๆอืมแล้วก็หอมกระเทียมทุกคนสามารถที่จะแบบตัดสินใจเองได้หมดเลยนะส่วนไหนทำกับซอสอะไรก็คือแบบโห happy มาก อือหือ สะใจมากหืม กิมจิอร่อยมากกินแบบตัดได้ดีมาก อืม หมดละหนึ่งน่องนะฮะมาต่อด้วยคลาสสิกดีกว่าทุกคนอันนี้นะฮะเป็นแบบสูตรพิเศษของทางร้านนะครับก็คือไม่มีซอสอะไรเลยแต่ว่ามันว่ารสชาติน่าจะดีแล้วก็ให้ความกรุบกรอบมากๆนะฮะดูดิ นี่กัดแล้วแบบเสียงดังแน่นอนนะฮะ อืม อืมดั้งเดิมก็อร่อยแล้วคลาสสิกคือดีมากหนังคือกรอบมากแล้วข้างในคือเนื้อฉ่ำมากดูดิชอบมากเลยไม่ต้องแทะกระดูกอ่ะ
เนาะกินง่าย
อืมทุกคนมันจะบอกให้ที่เนื้อมันฉ่ำแล้วก็กรอบขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเขานะฮะอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อยสิบ องศานะครับเรียกว่า oven-fried นะครับแล้วก็เอาไปทอดทีหลังอีกปกติเจอแต่ทอดเลยอะ
อืม
อืมทอดเลยทอดสองรอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอบก่อนเออ oven แล้วก็ fry ไงอบก่อนอืม
ดีอ่ะ
ดีจริง
ฉ่ำแบบดีอ่ะ
มาเดี๋ยวเราตัดด้วยนี้หน่อยเป็น corn soufflé นะครับ อืม ผงข้าวโพดคือ ออกหวานหวานนัวนัว
หอมนะ
หอมมากดีมากแล้วก็เขาให้น้ำจิ้มมานะฮะก็คือซอสมะเขือเทศกับอันนี้บอลไม่แน่ใจคืออะไร อืมน่าจะเป็นมายองเนส กินไก่ดีกว่าฟินกว่าเยอะ จริงเฮ้ยยังไม่ได้กินปีกเลยเดี๋ยวกิน
<laughs>
<laughs> เนี่ยกินอยู่พี่บอลกินอยู่ทุกคนมาบอลยังไม่ได้กินปีกเลยฮะเดี๋ยวกินตัวนี้ดีกว่าเป็น signature ของทางร้านเลยฮะเป็น chili mayo พริกที่เราเห็นเนี่ยนะฮะชื่อว่า jalapeño นะฮะ jalapeño ออกเสียงไม่ถูกน่าจะเป็นแบบภาษาเม็กซิกันปะพริกเนี้ย
อืมน่าจะเป็นพวกพริกอันใหญ่ๆปะ
มันพริกดองอ่ะ ที่เขาใส่ในแบบไอ้นี่ป่ะเบอร์เกอร์เออมันชอบมากมันจะ
เบอร์เกอร์ปะ
อ๋อมันคืออันนั้นเหรอ
ให้รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆเบาๆ อืม อืม มันว่า mayo น่าจะใช้ตัวนี้เหมือนเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงเขามีข้างๆมาให้นะ
รสชาติคล้ายๆกันใช่ไหมอืมพริกเนี้ยคือดีมากมันเป็นพริกดองอืม
ใช่ ชื่อพวกนักบอลเลย
กินแล้วมันตัดเลี่ยนได้ดีอ่ะ มันเข้ากับมายองเนสมาก คนส่วนมากแบบชอบกินส่วนไหนสุดของไก่ boneless ก็คือสะโพกไร้กระดูกน่องหรือว่าปีกสำหรับบอลบอลชอบ boneless เพราะบอลเป็นคนขี้เกียจที่จะมาแบบถือกินอ่ะ
จิ้มปุ๊บจบเลย
จิ้มปุ๊บจบเลย แต่ว่าพริกเนี้ยดีมาก อืมซอสมายองเนสอะแบบหวานหวาน
อื
อืม
ม
แต่ที่ติดใจเลยคือเนี้ย
ดีอะ
อร่อยอืมอืมมันคือกิมจิแล้วนึกถึงแบบข้าวผัดกิมจิเหมือนกันนะนี่วันสั่งมาเป็นข้าวผัดกิมจิน่ากินมากมีไก่ด้วยน่าจะเป็นแบบตัว boneless เนี่ยแหละแล้วเขาเอาไปหั่นความฟินเวลากินข้าวผัดกิมจิคืออะไรรู้ปะ
คือ
นี่อย่างนี้เลย อือหือกิมจิล้นๆนะฮะ เขาผัดมาแบบแห้งๆแล้วก็ใส่กิมจิลงไปผัดด้วยแล้วก็มีไข่เหมือนไข่คนอะมาตัดแล้วก็มีไก่ ถ้าไม่คิดอะไรมากอะจานนี้ก็คุ้มนะได้กินทั้งข้าวทั้งไข่ทั้งไก่
แต่เนื้อไก่เขาขาวจริงๆนะ
อืมนุ่มมาก
เขาแบบคัดมาแล้วอย่างดีอะ
ต่อที่ไก่ดีกว่าเรากินไปทั้งหมดกี่รสชาติแล้ว
สองเองครับ
หนึ่ง
เอาสาม
สองสามดิไข่อีกสามอันนี้อันนี้อันนี้
เอาถามรสชาติ เราอยากลองอันนี้ Black Agario
อ่า
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
ดูก็รู้ละ
เอ้ยจริงเหรอ
กระเทียมซอยข้างบนน่ะแล้วก็ดูสีนึกออกไหมมันแบบซอสไม่เยอะมากแล้วแบบฉ่ำๆแล้วก็น่าจะกรอบนี่ยังไม่ได้กินเลยนะอธิบายไปเสร็จแล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือน่องถูกไหม อืม
เวลากินอย่างเนี้ยกินไหนก่อนอ๋อกินตรงกลางก่อนเหรอ
แท้ปีกบนก่อนเลยนะ
เนี่ยไม่กิน
อุ้ยกินชอบมาก
ปีกล่าง ไม่ชอบเลย
ชอบชอบมาก
โอ้ไอ้นี่ฉลาด
มันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
ไอ้นี่ฉลาด
ใคร
มึง
ทำไมอ่ะ
เนื้อมันน้อย
หมดแล้ว boneless เลยอันนี้
เราให้อันนี้เราให้อันนี้เราไม่ชอบส่วนนี้
น่องเหรอ
ใช่ไม่ชอบส่วนน่อง
อืม อืมซอสนี้ดี มีความหวาน แล้วก็มีความเค็มๆแล้วก็หอมกระเทียม
อ่าฮะ อ่าฮะ
คล้ายๆเหมือนแบบใส่พริกไทยอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะไม่แน่ใจนะอืมอืมนี่หอมกระเทียมมากอันที่เรากินไปเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็น
อ่า
soy sauce นะฮะที่เขาใส่เห็นสีดำๆแบบเนี้ยอืมส่วนตัวมันชอบนะอันเนี้ยอันนี้นะครับเป็น boneless แบบ corn so amazing อ่าความพิเศษคือเขาให้ข้าวโพดมาทั้งแบบครึ่งหนึ่งของฝักวันนี้อันนี้น่าจะฟินนะพี่วัน
อ่า ฟินเลย
อืม
อืม
โอ้โห ร่อนร่อนร่อน
ดีอ่ะ กินให้ครบสูตรต้องกินอย่างนี้ อือหือผงเขาอร่อยอ่ะทุกคน
ใช่
อืมเค็มๆหวานหวานหอมข้าวโพด
เอาพุ่งตรงแบบผงจริงๆผงพวกนี้บางทีมันชอบคอแห้งนะอันนี้ไม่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 รู้สึกเลยอะ
อืม อืม น่ะชอบ boneless กินง่ายอืมกินง่ายมากชอบสะโพกไม่ชอบกระดูกจบ
นะ ง่ายเนาะ ใช่
อืมมาตัวท้ายสุดนะครับอันนี้นี่เป็น sweet and spicy นะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะฮะทุกคนแฉกทุกกฎไม่ใช่ฉีกทุกกฎ
ชี้แจก
เออฉีกทุกกฎเลยหุยแค่จับก็รู้แล้วว่ากรอบนะครับเพราะว่าสูตรพิเศษของทางร้านแล้วก็ใส่ถั่วลิสงมาด้วยเพิ่มความกรุบกรอบนะฮะนี่
เหรอ
อืมโดนถุงมือก็ อืมอืม อืม
แปลกไหมแปลกไหม
ไม่แปลกแต่อร่อย
มันน่าจะเข้ากันนะ แล้วถั่วไปอยู่อันนั้นหมดเลยอ่ะ
นี้หมดเลยฮะ
<laughs> โอ้โห
อันเนี้ยจะให้ความ sweet ก่อนตามชื่อเลยแล้วก็ spicy ทีหลังแบบเบาๆเลยอ่ะอืมถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้ามันเปรี้ยวอีกนิดนึงก็คือเหมือนซอสเปรี้ยวหวานเลย
อ่า อ่าครับ
อืมแต่ไม่ใช่อันนี้แบบจะไม่มีเปรี้ยวอืมมันเคลือบแบบตัวไก่ได้ดีมากอ่ะดูดิ
ครับผม ไม่แต่ซอสเขาเกาะเกาะ
อืม
ผิวอ่ะ
ไม่มันว่าอยู่ที่วิธีการอบและทอด
ใช่
อืมเด็กกินได้เลยบอกรู้สึกว่ามันให้ความแบบหวานมากกว่า
เรารับเซ้งปลายปีกแบบนี้
ชอบเหรอ
ประมง
ไม่รู้ชอบ ไม่ค่อยชอบกินไก่
ดูดิเมื่อกี้คือดึงเบาๆหลุดมันอย่าง
ที่แบบ
ใช่
นี้เลยอ่ะทุกคนมาครับอันนี้นะฮะเป็นมาบูโรแซนด์วิชนะฮะทุกคนน่ากินมากก็คือซอสเดียวกับตัวนี้เนาะอืมแต่เป็นแบบไก่แบบน่าจะไม่มีกระดูกใส่มาเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้เลยนี่ก็จะมีเหมือนซอสที่เป็นสลัดนะแล้วก็มีซอสมาบูโรไก่ดูกรอบมากเลยดูดิ อืมข้างล่างจะมี หอมแล้วก็ pickle ด้วยนี่นี่ชอบมากอืม
เออดีอ่ะ
อืม ซอสเนี้ยอร่อยอืมเอาจริงๆที่กินมาทุกคนชอบหมดเลยนะเขามีไหมแบบสั่งหนึ่งอย่างหกซอสเลย
โอ้
ไม่มีเนาะเขาต้องทอดทีละชิ้นไม่ได้มากันเยอะๆดีกว่าจะได้ชิมหลายๆซอสอืม
ชวนเพื่อนมาหกคนคนละซอส
ใช่แต่บอลอะกลับชอบตัวแบบ original เขาสุดเลยเพราะมันเป็น boneless ด้วยแหละถ้าสมมติแบบลองสั่ง boneless มาทุกอันอาจจะชอบอันนู้นมากกว่าก็ได้รสชาติคือเขาดีอยู่แล้วอ่ะอืม กินให้ดูเลยอืม โหทุกคนมันอร่อยจนแบบต้องซื้อกลับบ้านอ่ะนี่เวลาซื้อกลับบ้านจะได้ถุงแบบนี้น่ารักมากแล้วก็กล่องอันนี้เลยนี่อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ เออดู luxury มากลดโลกร้อนด้วยไม่ได้ใช้พลาสติกนะฮะแล้วก็เอาไปใช้ต่อได้อีกเออดีมากก็ใครนะครับสนใจนะฮะอยากกิน Puradak นะครับก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีแล้วนะฮะมากินที่ไทยได้นะครับที่บรรทัดทองนะครับร้านเขาแอร์เย็นฉ่ำนะครับบอลแนะนำนะฮะให้มากันหลายๆคนนะจะได้กินแบบหลายๆรสชาติเนอะอร่อยจริงๆทุกคนแล้วแบบไก่เขาแบบใช้ของดีจริงเรากินแล้วรู้เลยอ่ะใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่อง eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย